าวลัคนาราศีกรกฎ
อืม
ดาวพฤหัสจะย้าย สามสิบ เมษายนไปอยู่ในตำแหน่งโยกหลังชาวลัคนาราศีกรกฎได้ตำแหน่งเป็นจุลจักร โยกกับดาวราหูส่วนดาวเสาร์ยังคงอยู่ในเรือนมรณะ ชาวลัคนาราศีกรกฎดวงการงานปีที่ผ่านมาคุณก็เด่นไม่น้อย
อืม
มีโอกาสไปได้งานแบบที่คุณเองไม่ได้ตั้งใจมีโอกาสได้งานแบบส้มหล่นมีโอกาสที่จะไปรับจ็อบรับอะไรสองอย่างสามอย่าง
อืม
ในปี สองห้าหกเจ็ด ความสำเร็จนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าปี หกหก เลย
ว้าว
อืม
จะเป็นปีที่คุณยังได้ในสิ่งเหล่านั้นแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบออกไปเช่น เราเคยอยู่ในสายงานนี้เคยได้งานแบบนี้
ค่ะ
ไปได้งานที่นอกเหนือจากสายงานที่คุณท
อื
โอ
ำแล้
ม
้
วก็จะได้รับความสำเร็จดีด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสแท้
อืม
ๆนะครับพฤหัสจะย้ายช่วงประมาณ สามสิบ เมษายนนะ
ค่ะ
ค่ะ
และชาวลัคนาราศีกรกฎดาวพฤหัสไปอยู่กับดาวมฤตยูในตำแหน่งโยกหลังคำว่าโยกหลังคือไปอยู่ในเรือนที่ สิบเอ็ด เขาเรียกเรือนลาภะ
ค่ะ
ชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นหนึ่งลัคนาราศีที่แม่งมีโชคดีเรื่องการเสี่ยงโชคเข้ามาตลอด
อ่า
ในปี หกเจ็ด ซึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งแต่เอาเป็นว่างานเนี่ยนะ มีความสำเร็จดีมากแล้วจะเป็นความสำเร็จในแบบที่บางครั้งคุณเองก็ไม่ได้คาดคิดไว้งานบางอันดีลกันจนหลุดเป็นของคนอื่นไปแล้วจู่ๆกลับมาที่คุณ
โอ
อืม
จะไปซื้อที่ที่หนึ่งโดนเขาตัดหน้าเค้กไปแล้วเขาจะซื้อกันแล้วจู่ๆเขาไม่มี
้
เป็นของเราเออ
เงินจองหลุดมาเป็นของคุณจะไปซื้อบ้านหลังหนึ่งนะครับไปถึงอ้าวเขาบอกหลังนี้จองไปแล้วจนนั่งเซ็งไปแล้วจู่ๆเขาโทรมาบอกว่าหลังนั้นกู้ไม่ผ่าน
อ่
อืม
คุณจะได้อะไรแบบนี้แบบที่ผมบอกเนี่ยแล้วได้ในราคาที่เป็นมิตรภาพ
า ว้า
จะถือว่าโชคดีไหมล่ะ
โชคดีมากเลยนะคะ
ถูกไหมฮะนะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎนอกจากงานที่ผมบอกแล้วใครจะเริ่มธุรกิจใหม่ๆตั้งแต่กุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนคุณไปเริ่มเลย
ค่ะ อืม
แล้วปีนี้คุณยังจะมีโชคดีเรื่องที่ดินที่ทางอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าคุณจะไปเป็นนายหน้าไม่ว่าคุณจะเป็นตัวกลางซื้อมาขายไป อะไรก็ตามมักจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้อย่างน่าอัศจรรย์
อ่า
ปีนี้เหมาะกับงานที่เป็นตัวกลางงานที่คุณไม่ต้องลงทุนจะบอกว่าจับเสือมือเปล่ามันก็ดูน่าเกลียดเกินไปเอาเป็นว่า อาจจะมีการลงทุนบ้างแต่ไม่ใช่การลงทุนที่ต้องเอาเงินไปเปิดโรงงาน
อือหือ
หรือไปเปิดห้างนั้นใหญ่ไม่ใช่มันเป็นการใช้ connection ส่วนตัว
ค่ะ
และชาวลัคนาราศีกรกฎคุณจะมีโชคดีเรื่องนี้ แล้วใครที่เป็นคอหุ้นเคยเล่นหุ้นมาแล้วติดดอยบ้างไอ้นู่นบ้างไอ้นี่บ้างจนเบื่อจะเล่นแล้วแม่งไม่ได้ตังค์สักทีปีหกเจ็ดเนี่ยปีนี้ได้ถอนทุน
อื
นะจะเป็นปีแห่งความโชคดีในเรื่องของงานและเงินตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว
ค่ะ
อยากจะบอกว่ามกรากุมภามีนาเมษาคุณก็จะเริ่มขยับดีตั้งแต่ช่วงต้นๆนะครับนั่นแหละขยับดีไปเรื่อยๆดีไปเรื่อยๆจะมามีรายจ่ายมากช่วงปลายปีกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
ค่ะ
ช่วงนั้นคุณอาจจะเก็บหอมรอมริบมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็เอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปทำอะไรใหม่ๆมันก็สมเหตุสมผลเราได้เงินมาเราก็อยากจะเอาไป
เอาไปต่อยอดลงทุน
ทำธุรกิจต่อยอดอะไรบ้างเพื่อให้เงินมัน
ใช่ มันหมุนเวียนกลับมาด้วยใช่
อ่านะให้เพื่อให้เงินมันไปต่อเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอันนี้คือสิ่งที่คุณจะทำได้ดีด้วย
ใช่ ค่ะ อืม
หรือบางคนนะครับปีนี้คุณไปดูให้ดีถ้าใครจะทำอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วนะ
ค่ะ
คุณอาจจะโชคดีคือดาวเสาร์เนี่ยมันไปเป็นเป็นเกษตรในเรือนที่สองแล้วก็ไปอยู่ในเรือนอาริคุณอาจจะไปได้บ้านสมมุตินะจากกรมบังคับคดีมาก็ได้แล้วคุณก็เอามาเรโนเวทแต่งแล้วขายได้กำไรโคตรดี คุณจะไปได้แบบนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณไปสร้างเป็นโครงการแล้วขายแบบนั้นจะไม่ค่อยไม่ค่อย success แต่ไปได้บ้านที่มันติดเงื่อนไขหรือมีปัญหาแล้วไปประมูลมานี่คือการยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
มักจะดีหรือบางคนไปประมูลของมือสองมาขายดี
อืม
แต่ถ้าเกิดไปผลิตเองไปทำมือหนึ่งไปทำใหม่ๆเลยไม่ work ไม่เหมือนกันนะ
ไม่ไม่ work ค่ะค่ะไม่เหมือนกันไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันนะอ่านะครับไม่เหมือนกัน